เมื่อคู่รักชาวต่างชาติ ชื่นชอบในการเดินทางผจญภัยท่องเที่ยวในเมืองไทย และได้มาลิ้มลองอาหาร ที่เป็นรถขายอาหารในกรุงเทพประเทศไทย ให้เห็นถึงความแตกต่างของที่อเมริกา ที่นี่มีตั้งแต่ผัดกะเพราและเครปไปจนถึงอาหารแซลมอน ที่นี่เป็นตลาดที่มีสีสันและรสชาติอาหารก็เข้มข้น และได้เห็นถึงวัฒนธรรมอาหารริมทางที่สนุกสนาน ในประเทศไทยอีกด้วย เขาบอกว่า รถขายอาหารในอเมริกานั้นมันมีราคาแพง บางครั้งคุณต้องจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะได้บรรยากาศที่ดีกว่าอาหาร แต่อาหารริมทางนั้นมันก็ไม่ได้แย่เสมอไป มันก็มีคุณภาพดีเหมือนกัน และมีรถขายอาหารบางคันที่อร่อยสุดๆและคุ้มค่า กับวัตถุดิบที่สดใหม่ และก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปด้วย และในทุกๆครั้ง รถขายอาหารก็จะมีราคาที่แพงมากด้วย แล้วในตอนนี้พวกเขาจะไปดูรถขายอาหารของเมืองไทย ที่นี่มีรถขายอาหารอยู่มากมาย และพวกเขาก็ได้ไปสั่งอาหารกินกัน เธอได้สั่งข้าวหมูย่างมากิน เมื่อกินเข้าไป เธอบอกว่าซอสนี้รสชาติดีจริงๆ มันมีความเผ็ดร้อนของพริกป่น เผ็ดจริงๆ เธอชอบซอสรสชาติแบบนี้มากๆ เธอให้คะแนน แปดเต็มสิบไปเลย และข้าวหมูย่างนี้ ราคากล่องละหนึ่งร้อยบาท ส่วนเนื้อหมูนั้น มีเนื้อล้วนๆเลย ไม่มีมันหมูเลย และให้หมูมาเยอะมาก และมีรสชาติที่เผ็ดร้อน เหมือนกับรสพริกไทยดำเผ็ดๆเลย เขาให้คะแนน เจ็ดจุดห้า คะแนน และเขาได้สั่งน้ำมะพร้าวปั่นมากิน และได้เนื้อมะพร้าวมาเต็มแก้วเลย มันเจ๋งมาก เมื่อเขากินน้ำมะพร้าวเข้าไป เขาบอกว่า ระดับความหวานน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอาจจะเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ แต่โดยรวมแล้วคนไทยนั้น คงไม่ชอบกินหวานกันหรอก แต่สำหรับเขานั้นเป็นรสชาติที่พอดีเลย มันมีความสดชื่นดีจริงๆ เมื่อเธอลองกินดูบ้าง เธอบอกว่ามันสดชื่น ราคาแก้วละ หกสิบบาท มันคุ้มสุดๆ และต่อมาเธอก็ได้ลองกินข้าวกระเพราเนื้อ ราคาอยู่ที่กล่องละ เจ็ดสิบบาท มันเผ็ดนิดหน่อย แต่ก็อร่อยดี ส่วนเนื้อนั้นก็นุ่ม เธอให้คะแนน เจ็ดเต็มสิบ และเขาก็บอกว่า เนื้อนั้นมีความกระด้าง แต่เขาชอบเนื้อหมูมากกว่า โดยรวมทุกอย่างแล้ว เขาให้คะแนน แปดเต็มสิบไปเลย และเขาได้ซื้อหมูย่างมากิน เขาบอกว่าเนื้อหมูนี้ชุ่มฉ่ำดี และต่อไปเขาก็ลองกินแผ่นปลาเส้น เขาบอกว่าแผ่นปลาเส้นนี้ดีจริงๆ หลังจากนั้นเธอก็ซื้อเครปมากิน เธอได้ซื้อเครปกล้วยนูเทลล่า เธอบอกว่ามันกรอบอร่อยดีมาก เธอให้คะแนน เก้าจุดสาม คะแนน เขาลองกินเครปดูบ้าง เขาบอกว่า มันสดใหม่ และอร่อยดี มันมีความบางที่กรอบพอดี เขาให้คะแนน เก้าจุดห้า คะแนนเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินมาซื้อของกินต่ออีก ทางร้านได้แนะนำอาหารที่ขายดีให้กับเขา ซึ่งเป็นเมนูข้าวปลาแซลมอนน้ำพริก ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท และเขาก็ได้ซื้อเครื่องดื่มมากิน เขาได้สั่งเป็นโกโก้ลาเต้ ราคาแก้วละ ห้าสิบห้า บาท และก็ยังมีพิซซ่า มีซี่โครงหมูอบ และก็มีพาสต้า และเขาก็ได้สั่งซี่โครงไซเล็กมากิน ซึ่งชุดเล็กราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อได้โกโก้ลาเต้มาแล้ว เธอบอกว่าช็อกโกแลต นมนี้เข้มข้นและก็อร่อยมากๆ เธอให้คะแนน แปดจุดห้า คะแนน และเขาก็บอกว่าหากมองดูโกโก้ลาเต้นี้แล้ว มันเป็นศิลปะที่สวยงาม เขาให้คะแนน สิบเต็มสิบไปเลย และเขาก็ชอบที่มีฟองนมที่ด้านบน ส่วนรสชาตินั้นก็อร่อยมากๆ เขาให้คะแนน เก้าเต็มสิบไปเลย และพวกเขาก็ได้เดินมาซื้อหมูปลาร้ามาสองไม้ และได้ซื้อกระเพราหมูกรอบมาด้วย และต่อมาพวกเขาก็ลองกินหมูปลาร้าดู เธอบอกว่ามีรสชาติที่ดี เธอให้คะแนน แปดจุดสาม คะแนน และเขาก็บอกว่าเนื้อนั้นนุ่มและมีความฉ่ำมาก ถ้าหากกินแต่เนื้ออย่างเดียวก็ใช้ได้แล้ว และก็ชอบแบบไม่มีมันมากกว่า แล้วก็ชอบรสเผ็ดมากกว่ารสเค็ม และถ้ากินกับข้าวสวยก็จะเข้ากันมาก เขาให้คะแนน เก้าเต็มสิบไปเลย และเขาก็ลองมากินข้าวปลาแซลมอนน้ำพริกต่อ ราคากล่องละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หรือราคาประมาณ ห้า เหรียญ ซึ่งจัดมาได้น่ารักและน่ากินมากๆ เขาให้คะแนน เก้าเต็มสิบไปเลย และเธอก็ได้ลองบ้าง เธอบอกว่า แซลมอนนี้ย่างมาได้สุกกำลังดี และไข่ก็เข้ากันได้ดี ส่วนข้าวนั้นมีรสชาติที่ดีจริงๆ เธอให้คะแนน เก้าเต็มสิบคะแนน แล้วเธอก็ได้ลองกินผัดหมี่ผักกระเฉดกุ้ง มันมีรสชาติที่ดีจริงๆ เธอให้คะแนน เก้าจุดสาม คะแนน เมื่อเขาลองกินดูบ้าง เขาบอกว่า เส้นหมี่นี้มันเด้งมาก ตอนแรกคิดว่ามันจะจืดมาก แต่เมื่อได้ลองกินไปแล้ว มันมีรสชาติดีมาก ส่วนกุ้งนั้นก็ฉ่ำและสดมาก เขาให้คะแนน แปดจุดห้า คะแนน และข้าวกระเพราหมูกรอบก็ได้มาแล้ว เขาบอกว่าหมูกรอบนี้อร่อยมาก มันฉ่ำและกรอบจริงๆ เขาให้คะแนน เก้าเต็มสิบไปเลย ส่วนเธอก็บอกว่าหมูกรอบรสเผ็ดนี้ มันอร่อยดีจริงๆ มันกรอบและชุ่มฉ่ำ และปรุงมาได้อร่อยมากๆ เธอให้คะแนน สิบเต็มสิบไปเลย และต่อมาเธอก็มากินเฟรนช์ฟรายชีส เธอบอกว่าเฟรนช์ฟรายนี้มันหวาน และเธอก็ไม่ชอบชีสหวานด้วย เธอให้คะแนน เจ็ดจุดสาม คะแนน พระเขาก็บอกว่าเฟรนช์ฟรายนี้ปรุงมาได้รสชาติดีมากๆ และเขาก็ชอบเฟรนช์ฟรายแบบเค็มมากกว่าแบบหวาน เขาให้คะแนน แปดเต็มสิบไปเลย และต่อมาเขาก็มากินซี่โครงหมูอบ เขาบอกว่า ที่นี่มีรถขายอาหารเยอะมาก และทุกร้านคนขายก็สุภาพมาก คนขายอาหารบนรถจะพูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้ เมื่อเขากินเข้าไป เขาบอกว่า มันนุ่มและอร่อยมาก เขาให้คะแนน สิบเต็มสิบไปเลย และก็มีกลิ่นอายของบาร์บีคิวผสมผสานกับความเป็นไทย เขาชอบเมนูนี้มาก เมื่อเธอลองกินดูบ้าง เธอบอกว่า มันนุ่มมากจริงๆ และซี่โครงนี้ก็มีรสชาติที่ดีมากๆ เธอชอบอาหารเมนูนี้ เธอให้คะแนน เก้าจุดห้า คะแนน และราคากล่องละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และพวกเขาก็บอกว่า รถขายอาหารในเมืองไทยนั้น ดีมากเลย และยังไม่เคยเจอรถขายอาหารที่ไม่น่ากิน เขาบอกว่าที่สหรัฐอเมริกานั้น เขาจ่ายเงินไปประมาณ สิบ เหรียญ และในบางร้านก็ดี ส่วนบางร้านก็แย่ และบางคันก็อร่อยจริงๆ หลังจากที่พวกเขาได้ลองกินอาหาร ของรถขายอาหารไปประมาณสิบกว่าร้านแล้ว พวกเขาบอกว่าอร่อยมากเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า หมูกระทะจานนั้นดูน่ากินมาก ฉันอยากไปที่รถขายอาหารเพื่อลองกินหมูกระทะนั่นจัง วิดีโอสนุกดีและมีของกินอร่อยๆมากมาย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ดูน่าอร่อยมากเลย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฤดูร้อนที่ยาวนานและร้อนอบอ้าว คุณควรรับประทานอาหารกลางวันในห้องปรับอากาศ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า กินเยอะมากๆ ผัดกระเพราหมูกรอบน่าอร่อยที่สุด คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ราคาอาหารในเมนูเหล่านี้จะราคาถูกลง และ